จับไปฆ่าเรียบร้อยเรียบร้อยว่าไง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 เดี๋ยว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 นาตอนยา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 นี่อะไรอะไรเซฟ เซปิเซปิว่าไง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 ลิปโป้ลิปโป้ว่าไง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 อ้าวแบทแมนก็มาแบทแมนแบทแมนมาค่ะแบทแมน เอ้า โดนคลิปยิงตาย
ป้าแพทสวัสดีค่ะ พบกับแม่แพทนะคะในกับเกม ROK League of King นะกับตัว shotgun เอ๊ะในที่สุดก็เก็บเงินซื้อมาได้แล้วนะคะเก็บเหรียญซื้อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด แต้มนะคะก็ตอนนี้ลงแรงด้วยแล้วนี่ก็เป็นเซตเซตเซตที่แพทคิดมาเองนะคะก็เป็น critical อ่ารองเท้ากันเวท แล้วก็มีพวก อ่าดาบหนืดน่ะดาบ slow อะค่ะเออดาบ slow แล้วก็ ดาบ ดาบความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะเออความเสียหายเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ตามเลือดศัตรูแล้วก็ แล้วก็มีเจาะเกราะ อ่ะประมาณนั้นแหละค่ะ เนี่ยชอบ ulti ตัวนี้มากก็คือเพิ่มเกราะแล้วก็แบบ มันจะมีทำให้เรายิงแรงขึ้น อะไรนี่แหละ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สักอย่างมันจะมีเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้น่าจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเพิ่มอะไรล่ะ เออนั่นแหละแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะเออ ก็ ยังไม่ปริศนานะแต่ก็ยัง นั่นแหละมันอยู่ใน มันอยู่ในสมองแล้วแบบมันโหดน่ะ พอพอเจอศัตรูอ่ะศัตรูแบบฝั่งตรงข้ามเขาเล่นน่ะคือแบบ ต้องมีสองตัวถึงจะเอาอยู่อ่ะแพทก็ลองมาเล่นดูนี่คือเกมที่สองนะแพทลงแรงครั้งแรกแล้วเล่นได้หกนาทีฝั่งนั้นฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้อันนี้คือลงแรงครั้งที่สองนะคะกับตัว shotgun มา ก็แพทออก skill ติดตัวนะแพทออกของฟาร์มนะคะ ส่วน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 เรื่อง rune เรื่อง rune เรื่องอะไรเนี่ยแพทไม่รู้จักนะคะก็เข้าไปดูใต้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 ลิงก์เลยนะมันมีแปล rune อยู่นะถ้าใครอยากอยากลองอยากลองใส่ rune ดูนะคะก็ มันมีแปลอยู่นะในเว็บลิงก์ด้านล่างนะแพททิ้งลิงก์ไว้อยู่นะคะอ่าพี่พี่คนนึงเขาทำไว้ให้แล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีอะไรแบบสงสัยหรือติดขัดอะไรก็ อ่าในกลุ่มนะคะลิงก์กลุ่ม Facebook แพทก็ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะกลุ่มไม่ใช่กลุ่มแพทนะแพทก็อาศัยเขาอยู่เหมือนกันเออ เอ้ยแบทแมนแบทแมนแบทแมนมาแบทแมนมาแบทแมนมาว่าไงแบทแมนอู้อู้แบทว่าไงแบทแมนแบทแมนว่าไงคะแบทแมนแบทแมนว่าไงจ๊ะแบทแมนแบทแมน skill สองมาละ skill สองตันไปว่าไงแบทแมนแบทแมนอย่าหนีอย่าหนีแบทแมนอย่าหนีอย่าหนีเก่งจริงอย่าหนีอีหนูไปโอ้ย แล้วแล้วเลนล่างจำได้มีสองตัวด้วยทีมมันอะ นั่นไงลิปโป้กลับมามอมอทอสเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ไหวไหมเนี่ย ไม่น่าจะไหวนะคะคงจะโดน skill หนึ่งอานาตอนย่าแล้วเราหลับเลยอะเลือดเลือดเราน้อยเกินไปนะฟาร์มต่อดีกว่า เปียงเปียงเปียงโอ้โหหัวแรกเป็นของเรานะคะ โอ้อ้าว โหหัวหัวที่หัวหัวแรกของฝั่งเขาก็ตามมาติดๆเลยนะ <laughs> มันจะอะไรเร็วขนาดนั้นเนี่ย แลกเขาเรียกว่าแลกบาท แลกบาท แลกบาทแลกบาท อะไรคะไปไงคะยูอยากได้นาตอนยาอยากได้นาตอนยา โอ้ย จะปาเวทมาตอดมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยิงไม่ทันหรอกฉันมี skill วิ่งไว skill ที่หนึ่งนะคะจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละแล้วก็จะให้จะยิง จะยิง ยิงปกติยิงออกสองนัดอะไรอะไรคะนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ไงจะไปเนี่ยอุ้ยมันหนีรอดอีกแล้วอ่ะ โอ้ยมอทอสโอ้โหมอทอสมอทอสสุดยอดอุ้ยอยากจับมือจับมือ สีแขนจิกแรกจึกจึก โอ้มอทอสดีมากเธอนี่แหละนี่แหละนี่แหละเพื่อนร่วมทีมที่ต้องการนะคะคือแบบเห็นเราซ้ำแล้วแบบเห็นเราฆ่าศัตรูจะตายแล้วต้องเข้ามาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือเพื่อนร่วมทีมที่พัดต้องการ เออนี่ไม่ได้ถือว่าลานั้นถือว่าแบบ เออมาสานต่อมาสานต่อแรงอาฆาต <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วก็เออยิงยิงยิงธรรมดาออกออกพร้อมกันสองครั้งแบบยิงรัวค่ะเพิ่มความเร็วแล้วก็ให้เรายิงรัวออกสองครั้งแล้วก็จะเพิ่มอ่ะความแรงให้ด้วย นะคะอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ damage นะคะอืมประมาณนั้นแหละต่อต่อเลเวลนะเออต่อ level skill อะค่ะ skill สองเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปกระแทกศัตรูนะ ทำให้ศัตรู stun แป๊บนึงแล้วเหมือนติด slow หรือหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ ประมาณนึงนั่นแหละประมาณนั้นแหละค่ะ นี่ ไม่ใช่พุ่งกระแทกเนาะพุ่งไปข้างหน้ากระแทกศัตรูโอ๊ยหนีสิ โอ้ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วย เดี๋ยวช่วยบ้างแบทแมนแบทแมนแบทแมน แบทแมนแบทแมนโอ้ยแบทแมนไปแล้ว ฉันยิงอะไรของฉันเนี่ย อ้าวโอ้โหมอทอสมอทอสยังโหด อุ้ยอุ้ยป้อมเราจะแตกแล้วว่ะ ป้อมเขายังเลือดเต็มอยู่เลย เดี๋ยวเรามาฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันจะหลอยป้อมนะไอ้มอทอสเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 ป้อมฉันต้องอยู่ป้อมฉันต้องทน passive ของตัวนี้รู้สึกว่าจะสามารถอ่า สะสมความแรงของลูกซองไปเรื่อยๆนะคะถึงสิบห้าขั้นหรือกี่ขั้นนี่แหละ เวลาเรายิงศัตรูอ่ะ อ่ะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเลี้ยงวัวใจเย็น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 เปิด ulti มาว่าไงคะว่าไงคะลิโป้ลิโป้ว่าไงคะลิโป้เอาเหรอลิโป้โอ้ยแล้ว mana เราไม่มีอ่ะ มานาหมดก่อนนะคะ ใช้มานาเปลืองๆ แล้วลิปโป้มันดูดเลือดด้วยไง ประเด็นอะเราเรายังไม่มีดูดเลือดเลยนะ อ้าวว่าไงคะมอทอสอ้าวมอทอสก็หลับไป
早睡早起。
โอ้รู้สึกว่านาตอนย่าเขาไม่กลัวเลยนะกับแบทแมนอะ แบทแมนกับนาตอนย่าเขาคือสู้สู้ขาดใจเลยนะ แต่ไม่เป็นไรฉันจะวิ่งไปดักฉันจะวิ่งไปดักเอา up skill สองแล้วกัน วิ่งไปดักวิ่งไปดักวิ่งไปทุบโอ้ไม่โดนไม่โดนโอ้ย เวิร์ด
方可生存。
ลุงเลี้ยงวัว ลุงเลี้ยงวัวถึงอยู่แล้วเราไปตามลุงเลี้ยงวัวก็ได้อ้าวได้แล้ว ดาบ crit damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เพิ่ม เออดาบ critical อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม crit damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เฮ้ยลุงเลี้ยงวัวออกมาลุงเลี้ยงวัวออกมา ลุงเลี้ยงวัวลุงเลี้ยง ลุงเลี้ยงวัวอะไรกัน บ้าบอโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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 เปียกเปียกไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่รักใจเย็นที่รักใจเย็นใจเย็น โอ๊ยโอ้โอ้ทางไหนข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีโอ้จะไปไหนโอ้นี่นี่นี่อย่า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  โอ้ย นี่เหรอเขาเรียกว่าเพ่นกันป่าราบมันเพ่นกันป่าราบ เพ่นกันป่าราบจริงๆด้วย
战斗力也是重要的加成项。
อุ้ย ปิงค่ะปิงปิงปิงขึ้นแดงเลยค่ะมุมขวาบน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะไหวไหมเนี่ย ฟ้ามืดมาค่ะเหมือนฝนจะตกลมเริ่มอะไรก็มา โอ้ปิงปิงปิง โอ้ยปิงโอ้โหปิงสองร้อย ขึ้นแดงนะคะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะเพื่อนกลับบ้านเพื่อนกลับบ้านก่อนก็ได้นะเพื่อนเดี๋ยวตายนะ เราปิงเราขอโทษ ปิงขึ้นค่ะ ขึ้นแดงนี่คือเล่นไม่ได้นะขึ้นแดงปุ๊บนี่คือแบบไม่ไหวแล้วขึ้นเหลืองนี่พอพอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะ เหมือน เหมือนเจ้าของเหมือนคนจีนเขาเล่นอ่ะปิงเขาแค่ร้อยนะคะปิงเขาไม่ต่ำกว่านั้นนะแพทเห็นใครเล่นก็มีแต่ปิงร้อยทั้งนั้นเลย นะแพทเล่นก็ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบนะแพทเล่นในประเทศไทยอะเนาะ เจ้าของประเทศเขายังปิงร้อยเลยอะเราร้อยยี่สิบก็ไม่เป็นไรหรอก ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราต้องอ้อมนะคะเราเป็นนักฆ่านะเราต้องอ้อมหลังนะคะ แบทแบทแมนโอ้ยหวานจังเลยว่าไงจ๊ะนาตอนยะว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะอะไรคะเปิดนี่เปิด ulti ใส่กันเลย ว่าไงคะโอ้โห เจอ ulti ของเพรตาเข้าไปนะคะ เลือดลดจะเสร็จฉันซี่แบบเนี้ยอ้าวอ้าวอะไรคะว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะเขาเรียกว่าอะไรเซปิสเหรอเซปิสเหรอเซปิสเหรอเซปิสเซปิสเหรอ โอ้ยไม่ทัน เบื่อ <laughs> ไม่ทันโมทอสอ่ะมอทอสมันโหด มัน skill ต่อเนื่องกว่าเราไงคะมอทอสอ่ะ skill หมุนๆรอบรอบตัวมันต่อเนื่องทำ damage ต่อเนื่องแล้วมันก็มี มันก็มีเสื้อเสื้อทำ damage ด้วยมั้ง ปกติเขาต้องใส่อยู่แล้วล่ะพวกถึกๆเขาจะใส่เสื้อพวกนี้น่ะ โอเคเพื่อนใจเย็นๆนะ ulti เหลืออีกห้าวินะเพื่อนใจเย็นๆมาแล้วมาแล้ว
早睡早起。
อะไรคะลิโป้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 ว่าไงคะลิโป้ลิโป้ลิโป้อู้นาตอนยาโอ้ขอนาตอนยาก่อนได้ไหมโอ้ลิโป้ลิโป้ก็ได้ลิโป้ก็ได้อู้ลิโป้โดนมอทอสแย่งอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ว่าไงครับว่าไงครับแบทแมนแบทแมนไม่ใช่ไม่ใช่สปีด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 จะไปไหนสปีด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 ไปไปจะไปไหน จะ โอ้ยมัน ยังไงก็แย่งไอ้มอทอสไม่ได้สักทีอ่ะ มันโหดเกินไปแล้วไอ้มอทอสเนี่ย นี่ rank ระดับต่ำนะเนี่ย แพทยังไม่ได้ขึ้น rank ไปถึงไหนเลยนะ <laughs> ยังมีคนโหดอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ มอทอส เซียนมาก อ่ะ skill หนึ่งเรายิงป้อมได้ด้วยนะคะ ยิงสองจังหวะเนาะแล้วก็ทำ damage เพิ่มด้วยนะ โอเคเลนกลางเราไม่กลัวค่ะเราไม่กลัว เปี้ยงโอ้โหเซปิโอ้ไม่ใช่เซปิสิเพตา ใช่เพตาไหมอะเออเพตาแหละ เดี๋ยวนะเราต้องมาสอยหลังนะคะเราต้องมาสอยหลังนักฆ่าที่ดีต้องสอยหลัง
遵纪守法，人人有责。
ว่าไงจ๊ะ อ้าวโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนใจเย็นใจใจเปิดตีก่อนอู้สี่สี่ล้มหนึ่งเดี๋ยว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 ขอขอเรียบร้อยค่ะมอทอสเก็บโอ้ย ก๊อกก๊อกจัก เก่งโอ้ยจะเก่งทำไมเนี่ยตบตบตบ ว่าไงจ้าว่าไงจ้าลิโป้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  ลิโป้ได้ได้ค่ะได้โอ้โหสกอร์ห้าศูนย์แล้ว เก่งทำไมเนี่ยจะเก่งทำไมบ้า เวลาลุ้นทำไมต้องเก่งด้วยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวป้อมเลนบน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 
命运什么的，
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
好好反省。
เลนบนต้องจัดการ เพตาอย่ามายุ่งได้ไหมไอ้ลุงเพตา ลุงเพตาชอบมายุ่งอ่ะ ขอคนเดียวไม่ได้ได้ไง
比教育小孩更艰苦的，
ชอบยุ่ง ฉันจะเอาบูนะ
早睡早起。
แน่แน่แน่เนี่ยอย่ามาแย่งนะไอ้เพตานี่เดี๋ยว นี่ อ้าวเราได้เราได้ ฉันได้ฉันได้ดูปากนะฉันนะคะฉันได้แล้วฉันก็จะไปฆ่าพวกนี้ด้วย จะไปจับไปฆ่าเรียบร้อยเรียบร้อยว่าไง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 เดี๋ยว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 นาตอนยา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 นี่อะไรอะไรเซฟ เซปิเซปิว่าไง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 ลิโป้ลิโป้ว่าไงคะลิโป้ว่าไงคะลิโป้ว่าไงลิโป้ว่าไงคะอ้าวแบทแมนก็มาแบทแมนแบทแมนมาค่ะแบทแมน
人人有责。
เอา โดนคลิปยิงตาย จะบ้า จะบ้า มาตายคลิปโอ้ย ตายคลิปนั่นแหละอุ้ยไม่ใช่นี่ เออนั่นแหละตายคลิป ไอ้ไอ้แบทแมนมันมันมันทำ damage เราตัวสุดท้าย แล้วเราฆ่าแบทแมนได้แล้วคลิปมันก็ยิงเราอะข้างหลังอะ นี่แหละค่ะตัวนี้ไม่มีดูดเลือดนะคะแพทไม่ได้ออกดูดเลือด ถ้าออกดูดเลือดคงจะยืนได้นานกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ท่านี้ก็โอเคแล้ว
也是重要的家庭教育。
แปดตายหนึ่งก็ถือว่าสกอร์เทพแล้ว เดี๋ยวนะเราต้องฟาร์มก่อนนะเราต้องพร้อมอะ
好好反省。
เราไม่อยากไปไปแบบไปแจกอะเราอยากเข้าไปแล้วเราได้ฆ่าเลยอะเพราะเราเป็นนักฆ่าไม่ใช่สิ ตอนนี้นะคะทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันคือ fighter มันคือ fighter ค่ะ คุณเคยเห็นไหมคะ ไฟต์เตอร์ถือปืน ไฟต์เตอร์ยิงไกลนี่แหละค่ะตัวนี้แหละค่ะ น่าจะเป็น fighter ที่ยิงไกลตัวแรกนะคะ ที่แพทเคยเจอมานะคะที่แพทเห็นนะคือนี่คือ fighter ที่ยิงไกลตัวแรกเลย นะ fighter ค่ะ fighter จริงๆไม่ได้หลอกนะ fighter จริงๆอยู่ในตำแหน่ง fighter อะตอนแรกแพทหาซื้ออะแพทไม่ได้เลื่อนดูนะแพทกดไปที่อะตำแหน่ง carry อะตัวยิงไกลอะค่ะ
人人有责。
เออแล้วหาไม่เจอเอ้ามันไปอยู่ไหนวะ ก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาก็เปิดมาเรื่อยๆเปิดมาเจออยู่หน้าเลยค่ะเจออยู่หน้าฟอก fighter คือมันเป็น fighter ค่ะ
也重要的家庭。
อุ้ยนาตอนยะ นาตอนยะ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  ทำไมต้องพูดชื่อซ้ำวะ อุ้ยลิปโป้ลิปโป้ว่าไงคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อยอ่อยอ่อยหมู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 ว่าไงคะจะจะเอาเหรอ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  slow ไปสิ slow อะไรไงยังไง ยังไงหนีก็หนีไม่พ้น จะหนีก็หนีไม่พ้น ว่ายังไงคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
智慧和无能是两回事。
อะไร อะไรละโว้ย
时代
อะไรเรา โอ๊ยอะไรอะไรว่าไง โอ้แบทแบทแมนแบทแมนเลือดกูจะหมดแล้วว้ายอย่าอย่าอย่าแบทแมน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  แบทแมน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 โอ้โหแลกบาท เขาเรียกว่าแลกบาทแลกบาท แบทแมนเลือดเต็มอะแต่เราอะเลือดเหลือแค่สองขีดนะเรายังฆ่าแบทแมนได้เลยอะโคตรโหดนะตัวเนี้ย เฮ้ยเทพจังเลยอะ ตายสองแล้ว กลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเออเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยกลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะเมื่อกี้อะลิปโป้ แบทแมนก็เหมือนกันเพราะว่าเราออกดาบ slow นะคะดาบ slow นี้ก็คือเมื่อยิงอะเมื่อยิงโดนศัตรูเมื่อโจมตีศัตรูอะปกตินะคะ
教育小孩更艰苦的是早睡早起。
โจมตีปกติ ศัตรูจะติด slow ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ อืม เป็นดาบสำหรับนักฆ่าของแท้นะคะ แล้วก็ดาบนี้เกิดเกิดเกิดมาเพื่อ
安良是责任，
shotgun ชัดๆเลยอะเกิดมาเพื่อตัวนี้เลยค่ะ
开始撤退。
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอานี้ก่อนเราจะได้ cooldown ไวๆนะ ปองปองปองชิตังเมปองปองเฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ
战斗力
ไม่รู้ว่ามันเป็นแพงอะติดหูอะ
也是重要的家庭教育。
ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะมอทอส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 ว่าไงจ๊ะมอทอสอ้าว ลุงลุงได้แบทแมนเหรออืม อะเออเราได้มอทอส มอทอส มาเพื่อนแล้วมาเอาคองกันดีกว่า จะได้ buff ด้วยนะเพื่อนนะเร็วๆเร็วๆไปยัง ไอ้ที่ดูดเลือดนี้คืออ่ะเป็น เป็นดาบเป็นดาบที่ทำความเสียหายเพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตทั้งหมดของศัตรูอะค่ะดาบแดงๆนั้นน่ะ อืม
逃避的借口。
เดี๋ยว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  โอ้ยปีกกล้าขาแข็งจังเลยนะนาตอนย่านะ
执纪守法。
นาตอนย่านะนาตอนย่านะ พุ่งทุบหัวพุ่งทุบหัวว่าไงเรียบร้อย เออ อันติเธอเหรอฉันสกัดได้โดยการพุ่งทุบหัว นาตอนย่านะคะ อันติของนาตอนย่าเนี่ย stun มันก็ยังมันก็มันก็ยังไม่หยุดนะคะนอกจากผลักให้มันกระเด็นอะมันถึงจะหยุดอืมแพทเพิ่งรู้นี่แหละเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ก็เคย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 โดน stun นะแต่ skill ulti มันก็ยังอยู่นะตอนตอนติด stun อะ เออ
战斗力
นี่แหละเพิ่งมาเจอตรงเนี้ย
也是重要的家庭教育。
ผลักหรือว่าหรือว่ามันหมดมันหมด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 ทุย หรือว่ามันหมดเวลาพอดีอะ หมดเวลา skill พอดีอะ เออไม่รู้นะ เอออันนี้เพื่อนๆดูเอาเองนะอันนี้ความเข้าใจของแพทนะอย่าไปคิดอะไรมากนะ
好好反省。
คุณก็รู้นี่ว่าแพทเป็นยังไง มั่ว มั่วทุกอย่างตามความรู้สึกเขาเรียกว่า
逃避的借口。
เล่นเกมตามความรู้สึก โอเคเพื่อน จัดเต็มเลยเพื่อนจัดเลยจัดเลย ไปไปยาวๆอย่ากลัวนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายหมดแล้วเอาจะอะไรคะนาตอนย่าคะ นาตอนย่าคะนาตอนย่าคะนาตอนย่าค่ะไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะยืนแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวตีป้อมตีป้อมตีป้อมเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับตัว shotgun นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกด subscribe แล้วอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพทนะคะ ว้าวชนะแบบใสๆนะคะลงแรงด้วยนี่เห็นไหมแรงแรงกากๆ <laughs> ก็แพทเพิ่งหัดลงอ่ะเย้ เอ็ม วี พี แน่นอนแบบนี้ เอ็ม วี พี ค่ะ เย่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  ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมลันลาลันลาบาย